นี่ ตอนนี้แล้วแล้วทุกคน ปุ้ง แล้วทุกคน เพราะว่าเฮ้ยจะสอนมันปั่นทุกคนเลยเออมันขี่รถถีบเพราะว่าเสื้อรถจักรนะมันนัก
เต้นและเลขสองเลยนะโอ
เลขหนึ่ง้เลขหนึ่ง
ก็ใช่ มันลกตะลุบแล้วลงไปทัด
อ่ะกลับทักทายสวัสดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ท่านที่ตามนะครับส้มตอนนี้ก็ถือว่ายามเช้าทุกคนเลย มื้อนี้หลังจากที่มาแต่บ้านนะ มาฮอดแล้วก็ว่าสิพาได้ไปเมืองมื้อนี้นะ เพราะว่าไปซื้อรถที่เบอร์คันทบอนน้อยเพิ่น
บายดีทุกคนซื้อรถที่โยะคันทวรยันเพิ่นจะไปไทยนำทุกคนยันเพิ่นให้
เพราะว่า
โยะใจซื้อรถที่อ่อยใจ
ไปตอนนี้สิได้เดินทางลงเมืองเลยทุกคนเลย เพราะว่ามื้ออื่นนี้สิได้เดินทางไปไทยทุกคน ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วบัดนี้
เมื่ออยู่บ้านละเมื่อเป็นผ้าละ
เมื่ออยู่บ้านแล้ว เงินเดินก็มันมีหลายทุกคนเลยเดินละร้อยนึง
แต่ละร้อยก็ยังไม่ได้เลย
มีพ่อใช้ เดี๋ยวจะได้พาเดินเดินทางไปนอกจานเลย
ไป เดินทางก่อนทุกคนเอ้ย มื้อนี้เดินทางเพิ่มมื้ออื่นเดินทางไกลทุกคน ไปแบบกระทันหันเลย เอาเลยทุกคนเอ้ย บ้านบ้านบ้าน ถึงหอดบ้านผู้หินเลย ซื้อมาหลายได้หนาวด้วย
พูดจะหมดนี่นะ มันพูดแล้ว
ฮัลโหล มือมาเมืองพี่ มาในเมืองพี่ได้ มาซื้อรถที่เพื่อลูกมู่ ขี่รถจักรพี่ล่ะ ซื้ออยู่สิเลย มันไม่ได้เปิดห้าน
กับเจ้า มาหาหมอเลยเนาะ เอาหมอเลย
รถหลาย
ตอนนี้มาฮอดหมอแล้วทุกคน มาส่งข่าวว่าลุงบ่ เชื่อข่าวข่าวอยู่ในถุง ไป เอาไปจะข่าวอยู่เชื่อ มาฮอดหงหมอเห็นเลิศใครได้ละ อืม ชิเลอ อืมเป็นเลิกแพง เฮ้ ใครจากมือละ อืม มาบ้านนี่
ยังยังไม่ดีอยู่
พี่บอลพี่บอลมา อ๋อหานี่ปะ
อ้อตา อ้อตาหงหมอถามก็ซื้อฮานเลย ถามราคามันก่อนนะเหอะ เดี๋ยวไปซื้อรถก็
ใหญ่ฉันนี่ถือบ่แพ้บ่
ซื้อรถห้ามนะคันดำรุ่นห้าม ไปเอานั่นรุ่น
มันมากบ่รถแต่นั้นมันมันเป็นรถผู้ชายเหรอ
โอ้มันละเกลไปเลย
ฮะ
มันละเกลไปเลย
อันเริ่มมักที่จะพูดเราเฮ้ย
เนี่ยคันนี้ดิเออ
นี่บ่
อันนั้นแหละ มีหลายรุ่นอยู่ทุกคน
เอาไปดิ
รถถีบรถจักรยาน
ต้นที่พ่อปีขึ้นมาไปนี่นี่เนี่ย รถในคันอะไร
ตัวใหญ่ล้านห้าตัวน้อยล้านสาม ตัวนี้ล้านสามตัวใหญ่ล้านห้ามันไม่สองพันตัวใหญ่
มาฮอดแล้วก็เลิกรถนะชาวไทยน้อยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมักสีแบบนี้นะทุกคน
ได้แล้วจ้ะ
ไป ไปเฮอกระซ่อมกระเซกเฮอ
สูงเลยเนาะ
เออ โอ้ตีนอ่อนเลยเนาะ
บ้านนี้บอก
ซ่อม เธอได้
เปิดกองมาได้แล้ว
รอเนาะ
รอเท่าไหร่
<laughs> โอ้แต่ช้างก็รอ เออแม้นว่าบาลิ้นดำบาหน้าเจ้าของก็ดำปือยักษ์
ไอ้ก็รอเนาะ
<laughs>
เฮ้ยเขาเจ้าเซ็กเบิ่งทุกคนสูบลมสูบอหย่างมันเติมลมนะ เมื่อพร้อมได้เงิน เงิน YouTube ทำมาทั้งปีซื้อรถถีบก็ไม่พอ ซื้อจักรยานก็ไม่พอ
นี่แหละ ซื้อรถที่รถลูกชาว
ไปจ่ายเงินเขา ล้านกับห้าสิบบ่
<laughs>
นับถึงเทลมที
อาจจะซื้อของโก้นั่นแหละ ของโก้แต่งกับเล่นี้แล้วก็ใช้ดึง เบรกกันที่เบรกกันบ่อยู่บ้าบ่อยู่ยังได้คิดเดิงลง คิดเดิงบ่บ่คักจะเบรก เอาไปซื้อเอาเข้าเข้าหลังรถรถเก่าเขานะมาแต่งใส่รถไถเป็นเบรกหลังพอ
แต่ จ่ายเขา จ่ายเขาเจ้าทุกคนนะ สีมันนะมีเยอะ รถแบบนี้รถเด็กน้อย ได้ปะ
จะขี่มาแล้ว
อืมขี่แต่ขี่รถถีบนี่จะฮอดบ้านสลบเป็ดพร้อมจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ล้านหนึ่งแสนกับห้าสิบพันที่เป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ สองพันเนาะ
สองพันปะ
สองพันปลายประมาณนี้แหละทุกคน ถือว่าแพงอยู่ได้
สองพัน
พันแปดพันเก้าเกือบสองนั่นแหละได้สองไปเลย เอาเมื่อ
มาเอาร้านค้านะ ซื้อกาแฟนมสตอนเพิ่นเยอะซื้อปลาได้ ซื้อสองถุงบ่ เจ้าจะกินบ่
เจ้าไปกินน้ำห้าบ่
อืม แต่เบียร์มันหวานโพด
หวานแนวใด
มันหวานเป็นวัด ตรงนี้
มิดไอไม่ต้องกินเดี๋ยวเขากินผู้เดียว <laughs>
ตอนนี้มาฮอดอันตลาดนกกระจาดนะเราไปหาซื้อในกินก็ทุกคน ซื้อในอยู่ในกินไปเฮอเขาปลาเขาลุงนะ เขาจะมาห้องหมอ พาลาน ห้องหมอเนี่ย เป็นไข้โจง
มันซักมันนี้ซ้ำ ง่ายนะ เอาเราว่าบ่ว่าคุ้มแล้วเฮามันลง
สมพักในถุงเท่าไหร่
เงยเงยเนี่ย
สิพัน
โอ้ย
เอาสมพักถุงหนึง
มันเข้าน่ะมันแตะว่ะ
ใช่แมวบ่
ได้คนนึงเขาเห็นเฮาว่าสั่งยา
ไข่ก็เอา
ใช่ไหม
เกี่ยวเอา
เอาสมพักแล้วก็ ปีกตับนี่ก็สิบบ่
สิบคือกัน เอาบ่
อืม
สามสิบ
ทีบก็ได้แล้ววันนี้เจ้าเจ้าขี่บ่
ออกมาตลาดขี้บ่ฮ้อนดอกบ้านเวงทีนี้มันคือซอบมือคนบ้านเวงกันทุกคน
เชิงผู้ชะนี
สิได้มือประมาณนี้นะ
เจ้าขี่
ของกินไป
แต่เลย
หิ้วเอา
ขี่อันนั้นไป
ไปเมื่อเมื่อ ขึ้นได้อยู่บ่หิ้วเอา ซื้อมาต้อนคันตะวอดหน่อย ของขวัญปีใหม่ <laughs> ยังบ่ฮอด
นี่ซื้อรถออกมาแต่หานแล้วทุกคน เพราะว่าเฮ้ยจะจอดมันปั่นทุกคนเลยเออมันขี่รถถีบเพราะว่าซื้อรถจักรนะมันหนัก จะจอดมันถืออีแพ้ ก็เลยเออมันถีบเอา เมื่อแล้วก็เป็ดเดียวนะ เออขันตะวันน้อยเพิ่นมาถีบเอานะเพิ่น อ่ะเล็กเล็กเล็ก มานี่ผัดอันเย็บอันยันรอด
ฮอดเชื่อซะ
เดี๋ยวที่ได้หั่นก็เพราะว่ามันพงเอาทุกคนเลย
หันมีแน่นติ
อืม
เกี่ยวมัน
หั่นไม่แน่นเกลุยเลย เรียบร้อย
ง่ายเจ้าพอทุกคน
ว่ามันไหม้นะ ตอนนี้ยากขี่นะทุกคนไม่เอาไว้นะไม่ได้สอนครับ ทางนะ ขี่ไว้ขี่ไว้พาล้มนะ
ขี่ไปมันหนักฮอนเด้
ขอให้ได้
เขาจะพายแนวเฮได้ ค่อยให้ขับรถบนถนัดครับ
นี่ตอนนี้มาฮอดร้านเผอแล้วทุกคน ร้านโปรดจะสอน แล้วมาแต่ละเธอนี่มีแต่แวะตลอด
ก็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 
จอดแล้วไหม
ยอดแล้วค่ะ
ต่ำเฮิรนเขาได้ โอ้หนัก
บนนัดอ่ะ แวะกินเผลอแบะเอา
เจ็บบ่าแล้ว อืออือ
ขี่จนอันนั้นมันฮัก
คิวเจ้าบัตร
ป้าเอาเฟอร์ให้แน่ เฟิร์มตกเด้อสองถ้วยเด้อ เบิ่งแน่รถขี่รถ <laughs>
อ้าวตอนนี้หามาฮอดร้านเผอแล้วทุกคน เดี๋ยวกินเผอกันยังพาเดี๋ยวเมื่อวันนี้นะ โอ้โหนี่ขี้พุ่นบอกกันรอนี่ โหดอนมัด นะกาแฟนมนะกินได้
ไปสี่คนเขาเอ้ยหมีแล้วก็ค่อยกับพ่ออีลาวกับเอ้ยจันมีคนอยู่บ้านนี่แน่ไปสี่คน
นี่ ตอนนี้แล้วแล้วทุกคน ปุ๊บ เพอเพอน้ำตก เส้น
ฮะ เออเอาบัญชีเอาบัญชีไทยบ่
มาแต่ละเทวนะกินแต่กินคู่เทวทุกคนเลยมีมีสิพาดไป
โอเคจ้ะตั้งไปฮอดเมืองไทยอย่างนั้นก็ได้
เลยเลยแซ่บบ่
และเอาเลยทุกคนกินเฝอ
อ่า
เมื่อกินเฝออยู่ฝั่งลาวมื้ออื่นความไปกินเฝออยู่ฝั่งไทย <laughs> อ่ะ
ฝั่งไทยเขาเรียกกินเพอได้เขากินเส้น
ก๋วยเตี๋ยว
มามาทุกคนมา อืม ครับ โอ้กินเพออิ่มลุยต่อทุกคนเลย
มือต่อ
แบะ รถทีบ เบอร์เฮอร์สาวนะ
ของขวัญ
<laughs> ของขวัญปีใหม่ป่ะ
ของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้ยเปิดสิฮอดบ้านนี่ก็ รับชั่วโมงป่ายแบะนี่นะ
โอ้ทดไป
ว่าฮับได้อยู่ทุกคนเลย บางทีก็อาจจะได้เป็ดเทน้ำทางนะ
ได้เฟซก็ได้
<laughs> พี่เป็ดไปเชย
<laughs> ไก่แบะแบะแบะได้
เฮ้ยสอนไปครับรถจักรอะไร เฮ้ยมันแบะมันว่ามันนัก
โอ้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 ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตับดิได้
ไปแล้วนะ
แล้วเขาพี่ยกโอ้อยู่
โคมมาแล้ว
คืนนี้ฝันเห็นงู
เอาเป็นท้าถือ ถือรถตีบ กันจะวอดทุกคนเลยแต่ก็ไปเอาอันนี้มาเอาเบาะมันตั้งเชิญเบาะรถนี่ แล้วก็ เอาเมื่อทักขวางนี่นะ
รีบข้างไกลๆแล้วรถ
อย่าลีไกลนะ เอามาเกาะไม้นี่ตกกีฬาคนแล้วนี่ เป็นเรื่องสบายป่ะ
มีสบาย สบายเนี่ยได้ขับรถเรือ รถในรถก็มามันหลังละ
ได้แล้ว
โค้งไปเลย
โอ้คนไปขายข้าวลาด
เช็ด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 ้
โอ ย
เช็ดเช็ดเช็ด
เชียวจะสอดขาดเลยทุกคนเลย
อาจารย์บ่เคยขับรถไปทางไกลได้ เคยแต่ขี่
ขี่รถจักรมารถทีโอ้ยโคตรยากเลย
ไปทาง
ถ้าถือรถไถมานี่อาจจะอาจสบาย สาวผู้ชายน้อยเพิ่นเยอะมากนะเมื่อเช้านี่นะ
เธอสามคน
แต่ว่ามันสิสะอาดทุกคนเลย
เธอสามคน
มาฝนตก เสียวแห้ง
เสียวอะไรเสียวคนขับรถปะ
เสียวไปหมด
เออ ที่รถนั้นใส่ซาเล้งใส่วะย่าน่าจะมาน้ำหลังเขานี่แหละ
ตัดมาที่
เป็นและเลขสองเลยนะโอ
เล็กหนึ่ง้เล็กหนึ่ง
ใช่ มันลงตะลุบแล้วลงไปทัด
โย่มันลงไม่ได้ล่ะลงยะ
โอ
โอ้
ย้
ย
ขับรถ
ขับรถเป็น
<laughs>
อ่ะเผื่อมาเคยยอดบ้านเลยทุกคนเลย โอ้ยลำบาก
ค่ะแล้วมันหนัก
เออ เอาตอนนี้มาฮอดเซ่แล้วทุกคน มาฮอดเซ่ ฮอดดงเฮน
บ้านแล้ว บ้านแล้วทุกคน
ฮอดทางอาบานแล้ว
บ้านไม่ใช่ได้เป็นบ้านเล็กน้อย ตามมาแค่น้อยอ่านที่พ่อเจอก็บ่เฮ้ยนุ๊ก
มาฮอดเฮิร์นแล้วทุกคนเลย
รถคันแรกของอีวอน
ขี่มึงดู
รถคันแรกของชีวิตเลยนะนี่ว่า
ยิ้มยิ้มมาปิ้นนะพี่
เอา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 
พ่อคือบ่เท่ามันนั่นล่ะ
มันเป็นไปเหรอ เฮิร์นเลยทุกคน นี่อยู่ในกินกะซื้อมา ส้มพักตัวนี้นะ ขึ้นมาเลย มาเด้อมาเด้อ มา กินซุปผักทุกคนเลยมามา กินข้าวเช้าเด้ นี่ไข่นี่ก็โอ้